สวัสดีครับจากทางร้าน ไอ เอ Studio นะครับ ตอนนี้จะมาสอนการติดสติกเกอร์ที่ซื้อจากทางร้านไปนะฮะ อันนี้เป็นพื้นผิวกระจกนะครับ ขั้นแรกเราก็นำสีเมจิกที่ไม่ติดถาวรนะฮะ สามารถลบได้มา mark เป็นจุด เครื่องหมาย บวกอย่างนี้นะฮะ อาจจะ ขีดไว้ด้านหลังกระจกเพื่อกันไม่ให้เลอะ สติกเกอร์ที่เราจะติดนะครับ ขั้นตอนที่สองเราก็นำสติกเกอร์ ที่ได้จากร้านมาแล้วก็ mark จุดเหมือนกันตีเส้นเพื่อที่จะได้วางไว้ตรงกับ ที่เราจะติดนะครับสำคัญที่สุดนะครับสติกเกอร์นี้ลูกค้า จะจะอาจจะไม่ทราบก็คือว่า ตรงพื้นผิวกระจกที่เราทำความสะอาดไปแล้วนะ ต้อง ดีที่สุดคือให้มันฝืดนะให้มันฝืดนะฮะเพราะว่าเมื่อพื้นผิวกระจกมันลื่นเนี่ยเวลาเราแปะสติกเกอร์เราดึงขึ้นมาเนี่ยสติกเกอร์มันก็จะติดไม่ดีกับพื้นผิวนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำความสะอาดกระจกแล้วก็ให้มันรู้สึกฝืดๆเอานิ้วถูเนี่ยมันจะติดได้ดีกว่านะครับยิ่งเป็นตัวอักษรตัวเล็กๆอย่างเงี้ย อ่ามันจะมีปัญหาถ้ากระจกอ่ะสะอาดก็จริงแต่พื้นผิวมันลื่นอาจจะด้วยกับน้ำยา อ่าที่เราเช็ดนะครับ ซึ่งบางทีลูกค้าไม่ทราบตรงนี้ก็ขอให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ครับเมื่อเราแกะมาแล้วเนี่ยเราก็ อันนี้เป็นเส้นที่อยู่บนกระดาษกาวนะครับเราก็พยายามติดให้ตรงกับที่เรามาร์กไว้แล้วก็ เอามือเนี่ย ลูบให้สติกเกอร์เนี่ย ติดให้เรียบดีก่อนนะฮะติดให้เรียบดีก่อนก่อนที่เราจะแกะ นะครับ อ่า ทีนี้ เมื่อเราถูไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอเคมันเรียบร้อยติดดีเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เราแกะนี่ก็ พยายามแกะ เนี่ยฮะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าสติกเกอร์มันติดมาอย่างนี้เราก็ต้องเอามือกดนะฮะ เราก็ต้องเอามือกด เอามือกดไว้ นะฮะ เอามือกดไว้ นะฮะ แกะไปทีละ อันนี้ไม่สะดวกเพราะว่าถือโทรศัพท์ด้วย โอเคแต่ถ้าใช้สองมือนี่จะสะดวกกว่านี้ โอเคเมื่อเราติดแล้วเราก็ถูดู แล้วเราก็แกะแถวต่อไปนะครับ นะฮะการแกะเนี่ยเราพยายามแกะถ้าเราแกะมาด้านนี้มันก็จะดึงใช่ไหมฮะวิธีแกะเราก็แกะจากจุดที่มีพื้นผิวในการเกาะติดที่มากกว่าก็จะแกะได้ง่ายเห็นไหมครับถ้าเราดึงมาทางนี้ มันจะงาอ่ามันจะง้างออกมาแต่ถ้าเราดึงออกมาจากข้างล่างนะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะติด กว่าอันนี้ ทางร้าน ใช้มือเดียวแกะนะฮะโอเค เนาะอ่า ก็ประมาณนี้ โอเค มันลำบากก็ใช้มือ นะฮะโอเคเนี่ย นะฮะ โอเค ฮะ ก็ต่อไปเราก็แกะเนี่ยการแกะเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราดึงมามาด้านนี้มันจะทำให้สติกเกอร์เนี่ย งอขึ้นมาแต่ถ้าเราดึงจากด้านล่างเนี่ยมันจะช่วยโดยใช้อีกนิ้วหนึ่งเนี่ย กดไว้นะฮะกดไว้ ฮะ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยเราก็กด แล้วก็รูดไว้นะฮะ พยายามจับไว้ อ่าฮะเอามือ กดตัวสติกเกอร์ไว้กับ กระจกด้านนี้เราก็ กดตรงปลายมาด้านนี้เราก็กดค่อยๆดึงนะฮะที่เราใช้กระดาษกาว ในการติดเนี่ยก็คือให้ได้ดึง ได้ง่ายนะฮะทีละเส้นทีละเส้น นะครับตรงดาวนี้ก็ต้องระวังหรือรูปอื่นนะฮะเราก็เอานิ้วกดแค่นั้นเองและอย่าดึงแรงนะฮะเพราะมันจะ ทำให้ขาดอย่างเงี้ย ถ้าเราดึงมาอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราดึงมาจากด้านล่างแล้วเอานิ้วกดมันก็จะติดนะฮะโอเคติดดาวติดขึ้นมาแล้ว โอเค ใช่ไหมฮะต่อไป เนาะ ก็ประมาณนี้ดึงมาตัวอักษรก็ต้องระวังนิดนึงคือเราก็เอานิ้วกดปลายปลายที่มันเงยขึ้นมานะกดกดไว้ กดไว้แล้วก็ เห็นไหมฮะ ก็ต้องเอามือ ยึดไว้อะฮะอีกนิ้วหนึ่งอะยึดไว้ตัวอักษรไม่ให้ขยับ นะแล้วก็ ดึงมาเบาๆ เนี่ยถ้าเราดึงมาทางนี้ มันจะเพเยอขึ้นมาแต่ถ้าเราดึงจากด้านล่างขึ้นไป ก็จะช่วยได้ สุดท้ายก็ ดึงมานะ ดึงมาค่อยๆเอานิ้วทาบไว้ก็ได้ทาบไว้ก็ได้เพื่อเป็นการยึดสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ เมจิกนี้เราก็เอาทิชชู่อะไรอ่ะ เมื่อติดแล้วก็มาลบออกได้นะ แค่นี้ฮะลูกค้า หวังว่าจะช่วยให้การติดสติกเกอร์ สะดวกขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ